สวัสดีครับผม อ่ะ ก็มาเจอกับล้อ Honda City นะครับ City ตัวนี้เนี่ยเป็นขอบ สิบห้า ที่นิยมที่สุดตัวหนึ่งเลยนะครับทำไมมาถึงเป็นที่นิยม เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆก็ได้ครับนะครับ นะฮะตัวนี้เนี่ยแน่นอนครับ ลายมันสวยนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูเต็มๆนะฮะลายเขาสวยเอ่อลูกค้าคันนี้ติดตั้งเฉพาะล้อเปล่า ใช้ยางเก่าก็ยินดี เราก็ติดตั้งให้นะครับนะได้หมดนะฮะ ดูใกล้ๆอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สภาพล้อเนี่ยสวยงามเลยนะฮะ เอ่อสำหรับล้อเดิมนะครับ เรามีเกือบทุกรุ่นที่ร้านนะครับ สามารถเทิร์นล้อเก่าได้ด้วย ล้อเก่าเรารับเทิร์นทุกรุ่น แล้วก็ เอ่อสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ เราก็จะส่งผ่านเคอรี่ให้ด้วยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมากรุงเทพนะนะครับ เวลาติดตั้งเสร็จตรงเนี้ยมันจะมีช่วงซูมที่ห่าง ตรงนี้ไม่ต้องแปลกใจอะไรอะไรนะครับ เพราะว่ารถมันถูกยก สปริงมันยืด เดี๋ยวนั่งไปประมาณ แป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวมันลงไปที่เดิมเลย คือไอ้ตรงช่วงเนี้ยเดี๋ยวมันจะลงไปยังที่เดิมนะครับนะฮะ อ่ะสรุปประเด็นก็คือว่าลูกค้าไม่ว่าจะอยู่กรุงเทพจะมาติดตั้งที่ร้านก็ได้ หรือถ้าอยู่ต่างจังหวัด เราก็ยินดีจะส่งให้นะครับ โทรมาคุยกันปรึกษากันได้นะครับ สวัสดีครับ